ครับก็สวัสดีครับอยู่กับ PobNK Channel นะครับ กับเกม playdead's Inside มาเราจะมาเล่นกัน เปิดฉากมาครับอยู่ในป่า หายใจหอบยังเดินไม่ได้ อ๋อเดินได้ <laughs> กดผิด โอเค วิ่งไป ดูซิว่าข้างหน้าเราจะเจออะไร จริงเกมนี้คือผมก็เล่นจบไปแล้วนะครับ ผมก็เล่นใหม่อัดใหม่ ตอนเล่นนี่ใช้เวลานานมาก เดี๋ยวผมว่าลองเล่นดูดูซิว่าผมจะสามารถ เล่นได้ผ่านได้โดยที่ไม่ตายหรือไม่ นำมาลองลุ้นกันไปด้วยกัน ข้างหน้านี้ครับเราก็จะเจอกับรถบรรทุก เดี๋ยวไปดูว่ารถบรรทุกเนี่ยมีอะไร รถบรรทุกก็มีคนอยู่ ซึ่งก็ดูแล้วเป็นเรื่องที่ไม่ดีแน่นอน จากนี้ที่เห็นเนี่ยเหมือนอารมณ์แบบ หลบหนีเข้าเมืองแบบนั้นนะต้องอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์หายใจไม่ออกแล้วก็เบียดกันตายไปแบบนั้น ข้างหลังนี่คือชัดเจนครับ ว่า ดูแล้วไม่ดี มีแคปซูลมีอะไรก็ไม่รู้เหมือนเป็นอะไรที่ผิดกฎหมาย มาตั้งอยู่ในป่าแบบนี้ อืม เอาละหน้ากากขาวมันสงสัยแล้วว่าเรามา ส่องครับส่องครับเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเดินไปดูหน่อยสิ เฮ้ยไม่มีอะไรหรอกตรงนี้ไม่มีอะไรไปไปไปเดินไป เฮ้ยไปแล้วโอเคเรารีบไป มันยังไม่เห็นเรานะครับตอนนี้ วิ่งท่ามกลางความมืด ที่เต็มไปด้วยหมอกอันนี้เราสามารถที่จะ เข็นตู้เย็นพังๆนี้ได้อันนี้น่าจะเป็นตู้เย็นนะคิดว่าน่าจะใช่ ตู้เย็นพังๆเอาละมีหมารับรองว่างานนี้ไม่ดีแน่นอน หมามันจมูกดีครับ สไลด์ลงไป เข็นมา มาแล้วครับหมามันรู้แล้วได้ยินเสียงไหมครับหมามันเห่าแล้ว โดด สไลด์ลงไป นี่ไงมันมาส่องหาเราเนี่ย แล้วเราก็อยู่ในน้ำหมอบก็ไม่ได้ ถ้าเป็นผมนะผมจะหมอบในน้ำแล้วก็ดำน้ำไป โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วครับ หมาวิ่งเร็วมากโอ้ยวิ่ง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 เร็ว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 โดด เกือบ จวนโตมากครับอีกนิดเดียวคือโดนงาบแน่นอน แต่เรายังรอดอยู่ครับ ไปต่อวิ่ง อย่าหยุดอย่าหยุด โดดลงไป เข้าโซนป่าแล้ว จริงๆมันก็อยู่ในป่าแล้วแต่นี่มาดูป่าที่แบบ มีพืชต้นเล็กๆอยู่ด้วย พวกต้นเฟิร์นอะไรพวกนี้ อืม ตรงนี้เป็นทางเปิดโล่งครับ ไม่มีต้นไม้คอยบังแล้ว นี่ไงมันมาแล้ว มันมาแล้ว สภาพนี้ มันเห็นเราแน่นอนครับ ถ้าเกิดมันมาถึงเรา มันส่องไฟแล้ว อย่าโดนไฟนี่เด็ดขาด กลับเข้าไปหลบ หลบครับ หลบครับ หลบในนี้ มันไม่เห็น ถ้าวิ่งไปแล้วก็โดนแน่นอน พุน โอเค วิ่งต่อไป เราจะไม่หยุดวิ่ง มันจอดรถแล้วครับ มันลงมาหาเราแน่นอน นี่ไง มาพอดี เอาละ หนีครับ หนี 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 รีบวิ่ง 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 ข้างหน้า ห้ามสะดุดกระโดดข้าม วิ่งครับ อย่าหยุด ถ้าหยุดแล้วก็ตายแน่นอน เฮ้ย หยุด อันนี้ต้องหยุดครับ เห็นไหม มันรีบหนี โดด เร็วเข้า เร็ว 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 วิ่ง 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 สไลด์ อืม โอ้ย โดนไล่ยิง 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 ดีที่มันยิงไม่โดน ห้ามสะดุดกระโดดข้าม หมามาเต็ม หมามาเต็ม โดด อืม โจรตัวมาก นึกว่าจะไม่รอดแล้ว โอเค โผล่ขึ้นมาหายใจก่อน ตรงนี้ ระวังครับ เราต้องดำน้ำไป อย่าไปโดนแสง เอาละ พ้นแสงแล้ว ลมหายใจเราเริ่มจะไม่ไหวแล้ว คือเราตัวเรากั้นหายใจได้ไม่นานครับ ถ้าดำไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวจมน้ำตาย <laughs> มันยังไม่เห็นเราครับ แต่เคยมันรู้แล้วแหละว่ามีคนหนี แล้วมันก็จะไล่ล่าเราอย่างพลิกแผ่นดิน ก็เรามาดูกันว่าชะตากรรมของตัวละครตัวนี้จะเป็นอย่างไร โดด เป็นสถานที่ที่เวิ้งว้าง เวิ้งว้างกว้างใหญ่ กว้างไกล โอ้ สะดุดเข้าดงเข้าป่าข้าวโพดไป อันนี้คือไร่ข้าวโพดครับ น่าจะใช่นะ ต้นข้าวโพด แต่เหมือนยังไม่มีข้าวโพด ยังเป็นต้นอยู่ นี่ลูกเจี๊ยบครับ สังเกตว่าลูกเจี๊ยบเนี่ยจะวิ่งตามเรา มีเต็มไปด้วยซากหมูครับ เห็นตั้งแต่เมื่อสักครู่แล้ว แต่ตอนนี้มีแต่หมูตาย เหมือนอารมณ์แบบโดนโรคระบาดใหญ่แล้วก็ตายหมดเลยยกตี้แบบเนี้ย ตายยกเล้าแบบนั้นนะ มีเชือกครับ โดดเกาะเชือก อืม ลูกเจี๊ยบตามเรา เหมือนเป็นลักษณะพิเศษของตัวเราครับ ที่มีสัตว์ชอบตาม นะ ลงมาเห็นไหมว่าข้างบนเนี้ยจะมีกองฟอนอยู่ เราต้องเอากองฟอนเนี่ยลงมาแล้วก็ปีนไปตรงนี้ ซึ่งวิธีการก็ทำอย่างนี้ โอเค ทำให้เครื่องนี้ติด แล้วก็ไปเปิดให้ลูกเจี๊ยบเข้ามา มาเลยเจ้าลูกเจี๊ยบ มาเลยลูกเจี๊ยบ ตามมาตามมา โอ้ เสียงเครื่องดังดีแท้ มานี่ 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 โอเค วิ่งกลับไป วิ่งกลับไปเร็วๆ แล้วก็โยกคันโยก ดูด โอ้ย กดผิดครับ เอาใหม่ มานี่ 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 เอาใหม่อีกรอบ อีกรอบ มันต้องกดค้าง เมื่อกี้กดแล้วปล่อยเลย มันเลยไม่ทัน เอาใหม่ วิ่งกลับไป ฮึบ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  กด อืม ได้กองฟอนแล้ว ดีนะที่ลูกเจี๊ยบไม่เป็นอะไร ถ้ายิงไปกลายเป็นซาก เลือดกระจายนี่คือแบบมันจะดูไม่จืดมากเลยฉากนี้ อันนี้ดูน่ารักครับ ลูกเจี๊ยบยังมีชีวิต เราก็ไปต่อได้ ขึ้นหลังคา หลังคาอย่างสูงอะ ซากหมูโดดลงไป อึ๊บ อื้อหือ เรื่องจริงนี่ไม่รอดนะครับ สูงขนาดนี้ นี่ก็เลื่อนไปเลย นี่คือผมมาเล่นจบแล้วแหละ แล้วก็อัดลง YouTube แล้วด้วย แต่คุณภาพมันไม่ค่อยดีครับ และเกมมันค่อนข้างที่จะยืด เพราะว่ามัน เขาเรียกว่าปริศนามันเยอะ เดี๋ยวคน คนดูจะเบื่อซะก่อนผมเลยมาอัดใหม่ นี่คือเราก็จะเล่นแบบมืออาชีพ ฮึบ กระโดด กระโดด จมโคลน ปีน โดด อืม คนนี้น่ากลัวมากอะ เอ้ย โอ้ย ลืม ลืม <laughs> ลืมตกใจเลย ตัวนี้มันโดนพยาธิ ฮึบ อืม มานี่ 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 โดด อืม เข้าไปข้างใน โดด อืม มาเลยเจ้าหมู โดด โดด มานี่ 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 ฮึบ โอเค ดึงไอ้ตัวพยาธินี่ออก หมูมานี่ นี่เป็น เป็นปรสิตชนิดหนึ่งนะครับ คือพอเข้าไปที่ร่างกายใครแล้วมันจะสามารถที่จะไปสั่งการสมองคนคนนั้นได้ เกมนี้ก็มีลูกเล่นที่แปลกมาก นี่ดูเราสามารถที่จะลิงก์สมองเข้ากับแรงงานซอมบี้พวกนี้ พวกนี้ก็เป็นคนนี่แหละ แต่เหมือนว่าไม่มีชีวิตจิตใจครับ สั่งยังไงก็อย่างนั้น นี่ต้อง นี่ดู ดูท่าเรา <laughs> ดูท่าเราซะก่อน อืม ลงมา กระโดดขึ้นไป ฮึบ ลงมา จริงผมก็จำไม่ค่อยได้หรอกลืมแล้ว ตรงนี้น่าจะไปได้ โอเค ดันขึ้น ไปต่อ ออกทิ้งแล้วก็ออกมานอกโรงงานแล้วนะครับ แล้วก็ต้องวิ่งต่อไป แล้วก็ไปเจอกองทัพมนุษย์ซอมบี้อีกเป็นกองทัพเลย ยืนเป็นบอยแบนด์ เหมือนกำลังจะออกอัลบั้ม จริงๆแล้วก็คือคนยืนต่อแถวก็นั่นแหละ ฮึบ วิ่ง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  กระโดดเกาะ ได้ไป ได้ไปโซ่พอดี ปีนขึ้นไปข้างบนต่อ โยก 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 โดด โอเค ถึง เปิดกระจก เปิดหน้าต่าง ปีนออกไป เข้ามาในโรงงานอีกแล้ว แล้วก็มีนกอะไรก็ไม่รู้ เห็นข้างบนไหมครับ นั่นนะ เราจะต้องเอานั่นนะให้หล่นลงมา ลงไปในนี้ มันตั้งไว้แล้ว เราต้องขึ้นไปข้างบน โอเค วิ่งไป เจอบันได ปีน ฮึบ โดด โดด นี่นี่แล้วเราต้อง จัดทรงให้ดี ดูซิว่าจะได้ไหมประมาณนี้ โดดขึ้นไป โดดขึ้นไป โดดอีก วิ่งต่อไปครับ โอเคเข็นลงไป วิ่ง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 อืม อันนี้จำได้ครับว่าหักแต่โดยปกติจำไม่ได้หรอกคนมาครั้งแรกอะร่วง <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะว่ามันจะหัก ไอ้ตู้เย็นนั่นมันน่าจะหนักกว่าตัวเราอีกนะ ไม่หักแต่พอเราดันไปแล้วดันหักซะงั้น อยู่มาได้ตั้งนาน เอาละโดดลงไป ทีนี้เราก็ลงมาอยู่ชั้นล่างนะครับ มีรางรถไฟใต้ดิน นี่ก็มีซอมบี้ อืมอะไรไม่รู้เปิดไว้ก่อน เกมนี้จะมีปริศนาตลอดทาง ฮึบอืม ลง ปิดประตูเห็นแท่นนั้นไหมครับเดี๋ยวเราจะต้องทำให้คนเนี่ยไปยืนตรงแท่นให้ได้ อืมอันนี้ไม่ยากทำให้ระยะมันเท่ากันก็ใช้ได้แล้ว โอเคเรียบร้อย ประตูเปิดไปต่อได้ วิ่งต่อไปพ่อหนุ่มน้อย หนทางยังอีกยาวไกล อืมได้ยินเสียงคนเดินสวนสนามอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคืออะไร จะหักไหมเนี่ยโดดข้ามดีวะ ไม่เคยไว้ใจไอ้ไม้ที่พาดข้ามตึกแบบนี้เลยมันดูน่าจะหักได้ง่ายเอามากๆเลย อืมชัดเลยข้างล่างก็คือเหล่ามนุษย์ซอมบี้กำลังเดินขบวนกันอยู่ โดยมีผู้คุมยืนคุมอยู่ โดด ฮึบ โอเคมันยังไม่รู้ว่าเรามา เราก็ลงไปเรื่อยๆนี่คืออะไร เฮ้ยนี่คืออะไรอะผมไม่เคยมาตรงนี้นะเนี่ย เฮ้ยอันนี้ผมไม่เคยมา คืออะไรอะ ไม่รู้แต่ผมทำลายทิ้งไปแล้ว โอเคกลับขึ้นไป ปีนไปต่อ เฮ้ย รอบนี้มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ ผมไม่เคยมานั่นน่ะ อันนี้คือผมเล่นรอบที่สองนะครับ แต่ก็จำไม่ค่อยได้แล้ว แต่ก็ยังไม่ลืม เฮ้ย ตรงนี้จะหักไหม โอ้โห หัก โอ้ย หืม พังพังพัง โดด โดด อืม โอเค ยังรอดอยู่ แต่เสียงดังแบบนี้ผมว่าน่าจะต้องมีคนไว้ตัวทันแล้วแหละว่ามีใครบางคนกำลังมาอยู่แถวๆนี้ แต่ก็ยังไม่มีใครมาล่าเรานะตอนนี้ นี่นี่จะหักหรือเปล่า โอเค ไม่หัก เราก็ไต่ลงไปเรื่อยๆ มันน่าจะลูดท่อลงไปได้นะ จะได้เร็วๆ คนพวกนี้ทำอะไรไม่ได้ครับ เรียกว่าไม่มีชีวิตจิตใจเลย เป็นแรงงานอย่างเดียว อืม โอ้ย โอเค ดึงไม้ออกทีละอัน สไลด์ลงไปข้างล่าง ฮึบ นี้ ดันไป ปีน นี่ ตรงนี้มันมีหุ่นพวกนี้ เนี่ย คนพวกนี้คือโดนหุ่นพวกนี้ยิงไว้จับผู้หลบหนี คนพวกนี้ก็น่าจะเป็นผู้หลบหนีนะครับ ซึ่งมาก่อนหน้าเราแล้วก็ตายกันเรียบนะตรงนี้ ศพก็ยังอยู่ เราต้องมาเปิดตรงนี้ก่อนนะ ถ้าเกิดเราไม่เปิดตรงนี้ก่อนนะ เราจะไปตรงนั้นไม่ทัน ต้องเสียเวลามาเริ่มใหม่ โอเค เปิดสวิตช์ วิ่ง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  หลบหลังเสา อย่าโดนแสง วิ่ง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  อย่าโดนแสง อย่าโดนแสง หลบหลังเสา โอเค ไปได้ โอเค รอด <laughs> ผมรู้โครงสร้างครับ อืม ปีนขึ้นไป เดินทางต่อได้ โอ้ย ตรงนี้จะหล่นอีกไหมเนี่ย นกพิราบ อุ้ย โอเค เข้ามา โอ้ย ล่วง ล่วงครับ โอ้ย เจ็บ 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 มีคนมาส่องแล้ว มีคนมาส่องแล้ว ระวัง ตีเนียนไว้ ตีเนียนไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มันจะเดินอยู่ทั้งหมด เก้า เก้ารอบนะครับ เก้าขาทั้งหมด เก้า ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หยุด นี่มันจะเดิน เก้า ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หยุด อ่า เนียนไว้ เนียนไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หยุด อ่า ไปอย่างเนียนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หยุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หยุด โดดตาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หยุด โดดตาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หยุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หยุด โอ้ยไอเดียยาก <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หยุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หยุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หยุด เออ อย่าไปกดตามนะ เผลอกดตามนี่ตายเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หยุด หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า หยุด อุ๊ย เจอหมา เจอหมา ทำไมใกล้ๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หยุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หยุด เอาละ เอาละ มันสงสัยแล้ว มันสงสัยแล้ว มันปล่อยหมาตอนนี้วิ่งเลยครับ ไม่งั้นตายแน่นอน หมามันรู้ครับ โดด อื้อหือ เกือบจวนตัวอีกแล้ว อันนี้เดี๋ยวต้องล่อล่อหมาลงมาตรงนี้ก่อน เออ มานี่ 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 เออ มานี่ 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 แล้วก็อย่างนี้ ไม่งั้นมันจะวิ่งไปตรงนู้นเลย รับรองว่าหนีไม่ทันแน่นอน โดด อื้อหือ สบายสบาย อันนี้คือความเฟี้ยวของเกม เดี๋ยวดูความเฟี้ยวของเกมนี้ นี่ จักรยานอากาศ <laughs> จักรยานอากาศครับ หนีอย่างมีสไตล์ หยุดตรงนี้ แล้วก็ลง วิ่งไป เลื่อนไป อืม เปิดทางให้ไปต่อได้ โอเค วิ่งย้อนกลับไปครับ กระโดด โอเค ไปต่อ ขี่จักรยานอากาศไป โอ้โห อย่างเท่ แต่มันไม่ ไม่เจ็บคอเจ็บหัวบ้างเหรอ บีบหัวซะขนาดนี้ เรื่องจริงนี่น่าจะปวดหัวน่าดู ทำยังไงว่าลืมแล้วตรงนี้ อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว นี่ตรงนี้ อ๋อ มันโดดไม่ถึง มันเอาอันนี้มาตรงนี้ก่อน นี่เลย นี่ จักรยานอากาศซ้ำซ้อน <laughs> สุดยอดอะ คิดได้ไงคนพัฒนาได้ต้องชมเลย ครีเอทมาก อืม แล้วก็มาคุมคนนี้ต่อ ไปต่อได้ คือมันสามารถที่จะคุมสมองต่อทอดกันไปได้อะ สุดยอดอะ นักวิทยาศาสตร์ยุคนี้นี่สุดยอดมาก สติเฟื่องมาก ถ้าเป็นเรื่องจริงนะ นี่ไปต่อ อันนี้อยู่ตรงนี้ มานี่ โดดขึ้นไป เปิด นี่ ฟึบ อืม ลงทันครับ ขึ้นไปหายใจก่อน อืม ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ครับ ต้องหาอะไรไปต่อขาแล้วขึ้นไป ซึ่งก็เดาไม่ยากอยู่แล้ว มันอยู่ในน้ำนี่แหละ นั่นไงเจอแล้ว แต่ขึ้นก่อน เดี๋ยวอากาศหายใจหมด ดำลงไปไหม ฮึบ ดึง เออ เรียบร้อย ทีนี้เราก็สามารถที่จะขึ้นไปข้างบนได้แล้ว เข็นไป เออ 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 เข็นไปครับ เข็นไป เข็นไป ปีนขึ้นไปข้างบน ปีนขึ้นไปอีกที วิ่งต่อไป โดด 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 อืม โอเค นี่ก็จะเป็นห้องที่มีน้ำ พอเรากดสวิตช์อันนี้ น้ำมันก็หายไป น้ำมันก็ลดลง ประตูนี้ก็เปิดขึ้น นี่ไปต่อไม่ได้ครับ ก็มีทางเดียวคือต้องกดสวิตช์ แล้วก็ว่ายน้ำขึ้นไป ซึ่งก็แน่นอนว่าประตูนี้ปิด และเราก็จะเข้าไปไม่ทัน ครับ เราต้องหาวิธี ทำอย่างนี้ดูซิจะทันไหมฮึบ ว่ายไปข้างหน้าว่ายไปข้างหน้า อืมโอเคทันประตูนี้เปิดเข้าไปได้ โดดฮึบโดดฮึบ โดดขึ้นไป นี่เลย ไปเอาสิ่งนี้มา อืมเข็นไป นี่เลยอยู่ตรงนี้น่าจะพอดีแล้วก็เปิดน้ำ นี่ขึ้นมาเลย โดดเกาะโซ่ขึ้นไปต่อ เดินทางต่อไปได้ครับ ข้างบนมีรถไฟฟ้าด้วย นะโอ้โหมีรถขนคนไปเยอะเลย อันนี้แสงนี้ห้ามโดนโดยเด็ดขาดถ้าโดนเมื่อไหร่ก็เป็นน้ำมาจบเหทันที เฮ้ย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  เกมนี้คือวันฮิตคิวนะครับโดนทีเดียวคือตายเลย ไม่ไม่ ต้องมาเล่นใหม่ โอเคหลบใต้ท่อก่อน ฮึบตรงนี้หมุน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  โอเคมันกลับมา ระวังไว้โอเคกบกบหลบเข้าไปในนี้ อย่าไปโดนในแสงนี้เด็ดขาด หมุน โดดอืม โอเคตรงนั้นไม่มีอะไร โดดไป แล้วก็ต้องโดดกลับ เพราะ ว่าแสงมันดันส่องมาพอดีมันรู้ว่าเราจะมาตั้งลำให้ดี วิ่งไปโดด เฮ้เราต้องหลบในนี้ อย่าโดนแสงนะ เฮ้ยเกือบโดนเกือบโดน ให้ขึ้นไป ใกล้ๆไว้ โอเค อือหือพอดีเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วอีกนิดเดียว โอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะขอตัด part แต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ